ณีวงศ์สาขาวิชารัสเซียศึกษา ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายปริตอรุณโรจน์นางสาวพัฒนาหุตแพทย์ นางสาวปรีปางถนอมศักดิ์ชัย นางสาวชลิธรบุญประสบ นางสาวปัญชลีชุนหะอังกุลเวชนางสาวประภัสราขุนสวัสดิ์นางสาวอภิชยาแรงกล้า นางสาวกมลฉัตรเลาหะสิริชัยกุล นางสาวพิญญลักษณ์นพพิสารวงศ์นางสาวปัญจพรประสงค์กิจศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายธนดลวิจารณ์กุล นางสาวชุติการสุขสวัสดิ์ นางสาวสุมาลินลังกาสิทธิ์ นายนิธินิธิลาวัน นายณรงค์กรขวัญแก้ว นางสาวชิดกมลมาลาวิสุทธิ์ นางสาวรัศนีเมฆบุตร นางสาวณัฐยารัตนาพายน ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวพินรัตน์มวินทร นางสาวพิมสันเกิดโภคา นางสาวธัญญาพรเทียนขาว นางสาวรัชตาการเจิมสุวรรณ นางสาวปนัสยาฉายคุณรัตน์ นางสาวสิรินทรศรีสรัญยูนนท์
นาย
นายธนพัฒน์มังกรประเสริฐนางสาวประถาพัฒน์เลาหะไพศาล
โอเคตรงครับ
นายปิยวัฒน์ม่วงเขียว นางสาวสโรชาโกมหาวงศ์ นายณัฐวิทย์รุจิระรุจนะ นางสาวปานตาสุกเกษม นางสาวเอื้อมอังกูลเมธาพิลมนางสาวผลทิพย์วุฒิกรนางสาวขวัญหทัยพลการ
ความเร็วครับ ดีตัวครับ
นางสาวจิรวดีขาวทอง นางสาวสุชาดาหุ่นสุวรรณ นางสาวพรวลัยวุฒิจักร นางสาวศศิการศรีบุญญาสาตริน นางสาวสุพิชชาพุทธากร นางสาวปัทมาทรงวสิน นางสาวพิชชาภาต่ายทอง นางสาวอิสรีวรรณาคิน นางสาวดุษณีฝีปากเพราะ นางสาวนวพรอัชชาอังกูล นางสาวเจษฎาพรภัคสัน นางสาววรวรรณภูศรี นางสาวธีรดาสินธิรส นางสาวภาวินีศรีปราบลมนางสาวโสภินาโพธิวัน
ความเร็วครับ
นางสาวสุทัศตาลีวิเศษ นางสาวกัญญาพรตั้งตรงจิต นางสาวศิริพัฒน์อิสุขสกุล นายอนวัฒน์เมงสุวรรณ นายธนุดลเฉลยสุข นายวิสรุต
นายนวัฒน์ใหม่
นายอนวัฒน์เมงสุวรรณ นายธนุดลเฉลยสุข นายวิสรุตลีลาหุต
อย่าเร่งครับ
นายศิลกฤษสกุลวรธรรม
เป็นจังหวะไปครับ
นางสาวนิรุบลแหวกวาลีนางสาวนิรุบลแหวกวาลีนางสาวจิรัชยาชัยฉลาด
ซ้ำ ดี
นางสาวอรวีพันละออง นายณัฐดนัยอนันตกูล สาขาวิชาการสื่อสารภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจ หลักสูตรนานาชาติ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวพรรณลายแซ่ลู่ นางสาวมัญชุพรสิทธิเลิศไพศาล นายโดมชีวิตดีกุล นางสาวหทัยพัฒน์แพรเกาะ นางสาวกมลชนกทวีสุข นางสาวกรณพัฒนสิริพันธ์ นางสาวจิรนันท์ระวีวรากร
อ่านเร็วหน่อยครับ
นางสาวแสงแขสาธิตเกษม นางสาวดวงกรเดชอิทธิสาร นางสาวอนันทพรปอพานิชกร นางสาวธัญพัฒน์พินโยชัยอนันต์
เข้าจังหวะเดิมครับ
นางสาวรัตนางามวิสิตศิลป์ นางสาวพรพัฒน์สอนชุมพล นางสาวคุณิตาสรุติชาตินายภูมิศักดิ์ทรัพย์สามารถศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง
นาย ครับ
นางสาวพิชดาธนสุนทร นายต่อตระกูลทิติภูมิเดชา นางสาวอารยาศรีเกษตรสลากุล นางสาวสิริพายอดจันทร์ นายอนาวินวิภาสวัสดิ์ นางสาววลิสาองอากิ นางสาวพรวีมโนมัยอุดม นางสาวมัทุวดีนุ่มผ่อง นางสาวแพรวลีพรหมทอง นางสาวฮิโรโกะยามาชิกิ นางสาวณัฐนรีอิงพรประสิทธิ์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวสุพรรณิกาวัฒนา นางสาวชุติดาสง่ามงคลศรี นางสาวณัชชาโอภากุล นางสาวพิชาพรสอนเจริญชัยสกุลนางสาวพฤษนันท์วรศิริ
เดินเร็วครับ เข้าเร็ววันนี้
นายธนินคูณทรัพย์สิน นางสาวอุรารัตน์ชลทรัพย์ นางสาววาดเดือนเกษารธรรม นางสาวณัฐนิสาพงนุวัฒนกิจ นายกันตพัฒน์พันทรัพย์ นางสาวบุญยิสาโชติเทวัน นางสาวนภาสรรัศมีโสรัตน์ นางสาวปิยพรธาราเนตร นายนนพัฒน์มณฑลโสพล นางสาวอาภากรคงตันติกุล นายมีค่าเอกเรืองสัตวิวร นายยานกรชาญฟั่น นางสาวอรดาพรวัฒนโยธิน นางสาวอาภาเล้าลุ่งเรืองเดช นายผู้ชงรัศมีแสงทอง นางสาวธมนวันไกรศิลป์ นางสาวกันทิชาปัญญาพินิจนุกูล นางสาวประภาวีข้อเพชร นางสาวนัชยานพสุวรรณวงศ์ นางสาวนัชยานพสุวรรณวงศ์ นายสิริวุฒิลิ้มประเสริฐศักดิ์ นางสาวประภัสราเตชวิรัตน์ นายชนาทิพย์พัฒนาชัยโรจน์ นางสาวทิวาวันรังสีวิโรจน์ นางสาวยาดาสุวรรณโรจน์ นางสาวชยานันท์สว่างวัน นางสาวทิติตาจึงกิรติ นายภูริศลีลาสกุลโชค นางสาวนิชาภาชัยสงคราม นางสาวนันทการปิยะสิริสิงห์ นางสาวณัฐวิภาวิ ภูวิชชยาการ นายกิรติจังไพโรจน์ นางสาวกฤษณาสลิตา และสาขาวิชาภาษาไทย ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวณัฐรดาบุญยืน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกับบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์กำพลรุจิวิทย์คณบดีคณะศาสตร์วิทยาศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกับบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะศาสตร์วิทยาศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีในนามต่อไปนี้ สาขาวิทยาศาสตร์เทคนิคการแพทย์วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาววรตีแก้วสกุลทอง นายสิทธิพงษ์จงรักนางสาวพงมกาปณิตลำนางสาวกมลวันแช่มช้อยนางสาวกมลวันแช่มช้อยนางสาวลองดาวเทียนแก้ววิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวปณิดาอินทานนท์นางสาวพิชยาวรรณศิรินางสาวโนชาสายคล้ายนายกรหยกคำดีนายทศพลรุ่งเรืองนางสาววจรีจามรมานนางสาวกัญญาพรเป่งเจริญชัยจรินางสาวสุภัตตาพรมิพิรมนางสาวสุภัตตาพลาพิรมนางสาวสมฤดีลึกซึ้งนางสาวลิสากีรติวิทยายุทธนางนิพันธ์พรหมประเสริฐนางสาวอรวรรณลิอุบลนางสาวสติยาวันศรีบนนางสาวกลวรรณสวนประเสริฐนางสาวจุฬาลักษณ์มาลีนายกิติศักดิ์โกมลกุลนางสาววิมลมาศเกือสุวรรณวิทยาศาสตร์บัณฑิตนางสาวอทัยรัตน์สมหาโชคสมบูรณ์นางสาวสุภานันท์พันนิยมนายพงศกรกนกกันตนากรนางสาวพิจรีผู้อารีนางสาววรรัตน์ไต่ทรัพย์นางสาวนายณัฐพงษ์เวชยวงศ์นางสาวพิชายาเมืองบุตรสมบัตินางสาวพิชนีนามมงคุณนางสาวพิชาบุรณพันธ์นางสาวเมธนีประสานจิตนางสาวมีนาลักษณ์ชูสกุลนางสาวจุฑาลักษณ์กันภัยเพื่อนนางสาววชรวรรณกายกุลนายสิทธิสมบดีนางสาวพัชราเทียนทองนางสาวจิรพันธ์อมรประเสริฐนางสาวจันทร์อภรอมรประเสริฐนายธนรุตจันทร์พินิจรัตน์นางสาวสวรักษ์ล้ำเลิศ นางสาวจิตตุพรดีงาม
เร็วๆครับ
นางสาวลลิตาเทียนปฏิพิพัฒน์ นางสาวปิยนุชรุ่งแจ้ง นายกำพลมั่งมีอุดมทรัพย์ นางสาวละปีพันธ์พุ่มสมวรรณ
ครับอ่านเร็วเรื่อยๆ
นางสาวกมลชนกฉลองชาติ นางสาวจุวรรณไพรี นายเจนวิทย์มงคลศัพท์ นายชินภัทรชนะตุลกุล นางสาววัชรยาวันสูงเนิน นางสาวทุติกาพรกองศิลป์ นายไอศูนย์จองวันสิริ นายวันธนปัตย์เรืองเดช นางสาวปรินามงคลธง นางสาวชนภารุ่นลม นางสาวพรธีลาเหล่าวนิชกุล นางสาวกิติยาบุตรคุณ นางสาวออนติลินจุลางกูล นางสาวจินจุลาปิ่นทอง นางสาวจิรวัฒน์วิเศษวงศ์วิไกร นางสาวชนภาเครื่องจันทร์ นายกิติพงษ์แซ่ลิ่ม นางสาวเจนจิลาใจมุ่งมั่น
ข้ามเลยครับ
นางสาวจินางสาวจิตรบรใจมุ่งมั่น นายวันชัยตุนันตะ
ดีครับ
วิทยาศาสตร์สาขาวิชากายภาพบำบัด วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายฉัตรกิจเนตรวัชรชัย นายพงศ์ตลิสำอางเอม นางสาวพรคณาสุทธิพงศ์คณาใส นางสาวนิพาพรเอื้อกุล นางสาวประพรวงศ์นุรักษ์
ข้ามครับสองคน
นางสาวประพรวงศ์นุรัตน์
ข้าม
นายวิภารัตนพันธ์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวการลวีสัจจา นางสาวนุดีลิมปิติ
อ่านนายเลยครับข้ามเลยครับ
นางสาวนายณัฐไทยรัตนชาติ
โอเค
นางสาวรัตกมลกิละอำนวยพร
ครับ
นางสาวปิวันโพธิทอง นางสาวปวีนาวันวัน นางสาวพัชรีประสงค์เงิน นางสาวจิตตุภากิจธรากูล นางสาวกันตพรอัมพา นางสาววัชราสัมผัสธนวงศ์ นางสาวพลภาโพลชาติ นางสาวประภาพรธีระวัฒนชัย นางสาวกนกวรรณเส้นผล วิทยาศาสตร์บัณฑิต นางสาวสุจิตจันมาก นางสาวธีราธรวราคำ นางสาววรังคณาเถาถม นางสาวทธิสาจิตถาไพนันท์ นางสาวจุฑารัตน์อริยวงศ์ทอง นางสาวกรกมลภาพลเลิศพิลม นางสาวธนาพรติทธิวรกุล นางสาวอังคณาเสาสาคู นางสาวอาราจารีนิรามน นางสาวมณีรัตน์จีวเสน นายตุบศักดิ์มณีกาศ นางสาวปิญญาเชื้อชาติ นางสาวทัศกาจันวิไล นายนุตรินามศักดิ์ นางนางสาวพยพัฒน์มุลตพุทธากุล
เร็วหน่อย
นางสาววิภาพรตรงเที่ยง นายสุรัตน์เหลืองสกุลไทย นางสาวธนรีสุรชิตนางสาวธิฐาตีตกุล
อ่านเร็ว
นายสุรพงศ์วุฒิพงศ์ นางสาวปวณี นันทกิจ นางสาวรดาวันธรรมศาสตร์ นายจวนินทนาชัย นายนางสาววณิสาสองศักดิ์ และนางสาววิภาวีจันทรัตน์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ดีครับ เยี่ยมครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์พรทิพย์สัมปตวนิชคณบดีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ วารสารศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสากุลบางกละ นางสาวพิษณียงประพัฒน์นางสาวสุภาวีเพชรชูชาติ นางสาวจีดาภาเอกอิน นางสาวนันทนากริยาลีลากุล นายบุญยพัฒน์เกษตรศิลป์ นางสาวพร้อมพิมพ์ลิมประพัฒน์ นายบุญยรัตน์วิธานธรรมรงค์ นางสาวสุนันทาแซ่เฮง นางสาวศศิชาสัมปตวนิช นายภาสวรอุดมสวัสดิ์ นางสาวอัญชรีอ่อนพร้อม นายอดิศรเหงรวย นางสาวสุธาสินีประกิตวรพงศ์ นางสาวผุษดีสุชาเจริญสุข นางสาวรำไพพันธ์บุญหงษ์ นางสาวเกล็ดดาวจิตชื่นโชติ นางสาวระพีพันธ์ธเนศสานนท์ นางสาววนาธรคงเรือง นางสาววนิดานาคีสัง นางสาวพัทริยาบุญเอี้ยววารสารศาสตร์เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวพรธีรากุลกุศล นางสาวพรทิพย์ธำรงสกลสิริ นางสาวนารดาธนาวัฒนาเจริญ นางสาวธนพรชูเดชา นางสาวบุญธิรารัชตาอาภา นางสาวธัญรัตน์เทศไทยสงฆ์ นางสาวนิชาพรลัทธิมน นางสาวสุชานันบุรี นางสาวพัสนันจินนัทนางสาวพัฒอริสาเชยพันธ์ นางสาวจริยาพรธีรวัชรมาศ นางสาวธัญพัฒน์พึ่งคำ นายอนุวัฒน์เอี่ยมสะอาด นางสาวนภศรชัยวุฒิกรวานิช นางสาวจินดาอมรสวัสดิ์สิรินางสาวภูริตาชีพชอบธรรม นางสาวอุษาธีรธำรงชัยกุล นางสาวปิยรัตน์วงหนองเตย นางสาวนิตาจุตวิริยสกุล นางสาวนายธิติพงศ์กิติเลิศไพศาล นายคณวัฒน์ตระกูลสุข นางสาวภัทรวรรณเมืองสายสัน นางสาวรินรดาประทักการ นางสาวพิมพ์ชนกแสงจันทร์ นางสาวชรินทร์จริยโชติสกุล นางสาวเพ็ญวิสุทธิ์รอดประเสริฐ นางสาวขวัญธิดาวงชาลีกุล นางสาวธัญชนกจินการุณรัตน์ นางสาวดิลธรวิริยานุวัฒน์กง นายสหธรเพชรวิโรจน์ชัย นางสาวปิยนุชปฐมสิริ นางสาวปูชิดาดิษฐเนศ นางสาวจันทพรพนัสเจริญ นางสาวณัฐนิชาเริกวิธี นายเจษฎาแสงพรหม นายวุฒิพงษ์จงจิ้งเจริญยศ นางสาวนิชาวิริยะหงษ์วรสารศาสตร์บัณฑิต นายชนอุดมพาณิชย์ นางสาวพานิชาชัยสิงหาน นายธนพัฒน์ชูวาธิวัฒน์ นางสาวกมลชนกสกุลคู นางสาวนนทกรเฉลิมใน นางสาวเจนทิตาโอวาท นางสาวพัชชากิติไพวัน นางสาวศาสลดลิ้มสุมังคลกุล นางสาวตติยพรพูลสมบัติ นายศิรภพแก้วมาก นางสาวชนทิชาเพนี นางสาวหทัยวันชีวเสรี นางสาวดิลดาพจนานุวัฒน์ นางสาวชัชชาวิเศษปรีชา นางสาวจิรประภามารยาท นายไพพลลิ้มเจริญ นางสาวชนาภากิจเรื่องโรจน์ นางสาวพริพรสุธีพิเชษพันธ์ นายทัศนาสวัสดิเวทิน นางสาวเพชรรานีแซ่เฉิน นายปิยนัยธนาธนวงศ์ นายสกุลชัยเก่งอนันตานนท์ นายธิติชัยฤทธิ์เจริญ นางสาวเกตมณีนแก้วผลึก นางสาวสกาวรัตน์คูส่ง นางสาวพรชนกพงใหญ่ นางสาวนิชา นิชาชนพงพาณิชย์ นายกิติชัยมณีแก้ว นายพันธวัฒน์เศรษฐวิไล นายกิติชัยมณีแก้ว นายพันธวัฒน์เศรษฐวิไล นางสาวธัญชพรเลิศวิจิตรศิลป์ นางสาวพัชรประภาสุรพิพิธ นายปวีปรีชาวีรกุล นางสาวทยากรหิรันพงศ์ นางสาวชลันลัตน์สุรการ นายวรพงศ์กิติวิริยวงศ์ นางสาวธนาพรน้อมมณี นายสิทธิกรชิดเทพ นายธนพงษ์เจริญยิ่ง นางสาวชนนิพาโจเจริญวรานนท์ นางสาวศิวพรศรีสมทรัพย์ นางสาววราพรศรีสมทรัพย์ นางสาวณัฐณัฐไทยวีรสกุล นางสาวบัณฑิตตายันตรกิจ นางสาวพรนิพาพานิชวิเชษกุล นางสาวฉัตติภาศรีประยูร นางสาวนิชาคุวัฒนไพศาล นางสาวภาวินีแสวงสุข นายรักชาติสงวนชม นายปวเรศวงเพชรขาว นายนิติรัตน์รัตนชาลี นายสมัตเฮงสุวรรณ นางสาวธารรัตน์เกตวงศ์วิริยะ นางสาวกรกมลสุภสมุทร นางสาวธัญพรเสรีวัฒนาวุฒิ นางสาวดานิตาแก้วเสนี นางสาวนุวดีศาสนานันท์ นางสาวเมซินีเจตวงศ์ นางสาวเมธินีสุทินโน นางสาวทวันพรพิริยโยธา นางสาวดวงแก้วทองทวีผล นายธนดลวิเศษศรี นายปณวิทย์แซ่โง่ นางสาวนุชวรา นายนายปณวิทย์แซ่โง่ นางสาวนุชวราวัฒ นายทัตพลสุขสิริ นายปฐมพงศ์วัฒนะ นางสาวนภศรมีวาสนา นางสาวจิราพรหาเรือนขวัญ นายนนทกิจเชวงชุติรัตน์ นางสาวศิศิลาเมตตาจิต นายถัปนัทเขตสิทธิ์ นางสาวพิมนพิษแม้นอิน นางสาวสิรินดาศรีสัน นายถัปนัทเขตสิทธิ์ นางสาวพิมพนิษแม้นอิน นางสาวสิรินดาศรีสัน นางสาวอนิชาเมฆมหัน นางสาวนนทิราจันทรัมพร นางสาวศิวพรนรัตน์กุล นางสาวพรปวีตันกิจจากนนท์ นางสาวกมลวัฒน์อริยวัฒน์ นางสาวกวิศราพันเจริญ นายวิริยะถิตยานันท์ นางสาวภูมิรี นายวิริยะถิตยานันท์ นางสาวภูมิรีลิ้วพันพงศ์ นางสาวนุชนาถเจริญรัตน์จรูน นายสรสิทธิ์ประภาธรรมลักษณ์ นางสาวยานิกาเลิศมงคลชัย นางสาวสาวรัตน์กุศลสินชัย นายชยานินอิ่มทวีกุล นางสาวอุ่นกมลอัธรวิยะ นางสาวนัญญพรอริยสัจเวคิน นางสาวธนาพัฒน์ศรีหมื่นวัย นางสาวนิรชาเมธาบวรวิทย์ นางสาวภัคพรอัศวยนชัย นางสาวอัศมาศรีประพันธ์ นายคณินลีลาสุวรรณวงศ์ นางสาวสุภัทราไพดอน นางสาวกุญชลีสวนคล้าย นางสาวพนิดาเอมแหยม นางสาวชยกรวีรเพียร นางสาวปานพิมพ์ลดาสุรเสริมภูมิ นางสาวเอื้องฟ้าใบสน นางสาวนฤพรแก้วยวน นางสาววิลาสนีศรีวงศา นางสาวสศิยากรเถาหมอ นางสาวหทัยรัตน์รัตนจงกล นางสาวสุวดีสุขสาธุ นางสาวบุญญาพรกิติสุนทโรภาส นายสุทธิสินสุขสบาย นายสุภกิจแสวงการ นางสาวมานิตาชอบชื่น นางสาวมานิตาชอบชื่น นางสาวปิติพรอรุณทอง นายฤคเวชชวนาดูล นางสาวชมพูนุชอริยฉัตรกุล นางสาวชุติมาอินตา นางสาวอรวรรณธีรพัฒนไพโรจน์ นางสาวโสภิดาจันทโชติกุล นายยุทธศาสตร์เดโชชัยชัยวัฒน์ นายรณพัฒน์เลิศ เดชะ นางสาวโชติกาคมขำหนัก นางสาวเวทิกาสุดแสนไกรสอน นายทัศพงษ์วโรหะ นางสาวระดาภาส่งศรี สาขาวิชาสื่อมวลชนศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวพัสพรพิสุทธิ์ปัญญา นางสาวแฮยอนคิม นางสาวณัฐธิดากุวิเจริญกุล นายนนท์สูตบุตร นายจารุวิจิตรจารุทิพยคันธะ นางสาวธนานิตธรรมวิจักรพร นางสาวพันธนัทธนายุพงศ์ นางสาวธนัญญาสิทธิพานุวงศ์ นางสาวฤทัยพัฒน์ทรงธรรมจิตติ สาขาวิชาสื่อมวลชนศึกษาเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวณัฐพรนิธิฉัตร นางสาวดารินทาวาสภูติ นายจีรวัฒน์กุรมะกนก นายณัฐเฟื่องฟูศิลป์ นางสาวมนทการตันตระกูล นางสาวจิรติเพชรฤทธิ์ นายปนศศรีสินทรัพย์ นายจอมทองถิ่นธานี นางสาวฤทัยรัตน์ชันชัยสมภพ นางสาววรวีวงศ์สวัสดิ์ นางสาวณัฐชนปัญจศีล นางสาวประพัชอันปิติภาพงศ์วารสารศาสตร์บัณฑิต นางสาวพิมรดาถิตชัยโรจน์ นางสาวยุริโทโมนากะ นางสาวอัจจิมาปุร กานนท์ นางสาวธัญนันท์พฤกษ์วัฒนาชัย นางสาวนิรุตไตรจักรวิจิตร นายนิพจน์ชูวัฒชูสวัสดิ์ชัย นางสาวสินหศิริยมนยง นายสุไลมานเล็กหีม นางสาวพรวนัทบุบลเขต นางสาวบุญยวีตั้งกระจ่าง นางสาวสุภักดิ์สุพนาโสต นายสสินสุนทรภูสิทธิ์ นายทัศทัศน์ชื่นชูศิลป์ นางสาวณัชชาตั้งปัญจศีล นางสาวกนกขวัญรัตนพินันชัย นายสุรพงศ์ติดสิริตรานนท์ นางสาวคารวดีวรรณพรม นายวิทวินศรีสุขสันต์ นางสาวกันติชากนกวิจิตร นายพิชยุทธวัฒนานนท์ นางสาวจิตรานนท์เสถียรไพศาล นางสาวพิชาพรภูยานนท์ นางสาวชลดาเพ็งประพัฒน์ เกิดเกียรติเทียมใส นางสาวมนทการจันตรา นายศิริเดชแสงสุวรรณ นางสาวสุพิศราพลกูล นางสาวพัฒนิยาหนาคพงศ์ นางสาวลีลาบิลละสุริยา นางสาวภริดากิติมังคลากุล นายสุภกิจมณีประวัติ นางสาวชนิการรัศมี นายธนากรปัสนานนท์ นางสาวอาภาบุรณรัชตะ กุล นายพศินสินชัยสุขสวัสดิ์ นางสาวอาภาบุรณรัชตะกุล นายพศินสินชัยสุขสวัสดิ์ นางสาวณัฐนิชาภูสนะชาคร และนางสาวธิดารัตน์เผือกคล้าย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ประภัสวังสการ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูล เบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวพัทยาทองเครือ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายธงชัยสุวรรณเศรษฐ์ นายณัฐพลเคียนเมธี นายสุธีเจริญลา วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต นายอภิชัยศรีเพชร นางสาววันพายีระโยพาน นางสาวนริศราสิริวรศิลป์ นายอภิรักษ์พุ่มจิต นางสาวอรพินวรรณราช นายวิทัศน์เร่งเทียน นายนภดลจิตตสุนทรอุไร นายอัครินทร์ยุทธยานนท์ นายภูพันธ์วงเวียนจันทร์ นายภูพันธ์วงเวียนจันทร์ นายปริพัฒน์ศาสตร์ปรีชา นายวรากรเดิมลิม นายธนานนท์นาวาพันธ์ นางสาวอารยาสวัสดิรักษา นายวัชระกอสุพรรณ นางสาวอารยาสวัสดิรักษา นายวัชระกอสุพรรณ นายสุทธิพงษ์สังรำ นายชันทพลโกสโยดม นางสาวเบญจทรัพย์ภากรสิริดำรง นายจิรทีพจิรกิจวิบูลย์ นางสาวเจนสิริรุจิเสถียร นางสาวสุรางเกษตรทัศน์ นายชัชวาลฟ้าสว่าง นายกิติพัฒน์เมืองมี นายชัยนรงค์นวลจันทร์ นางสาวประภัสสรภัยวิทยาพร นางสาวนิรัชลีจังเจริญ นางสาวนิชกุลแก้วโสรส นางสาวนิชกุลแก้วโสรส นายวรายุทธใจเดช นายชัชพลทัศนนท์ นายณัฐพลจิรเวชวัฒนะ นายณพลหานพาณิชย์ นายพงศธรกิ่งพุทธพงศ์ นายอภิวัฒน์เกี้ยงตา สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าศึกษาเป็นภาษาอังกฤษ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสลีลาพิทักษ์อนนบ นายจารุกรพบที่พึ่ง นางสาวกมลพันธ์ภาษีผล วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต นายกฤษดากิติกาญจนารัตน์ นายธนากรแช่มช้อย นายกวินเทียนรุ่งโรจน์ นางสาวชนะตาใจภักดี นายวินเอี้ยววงเจริญ นายทศพงศ์จึงวิสิทธน นายพานุวิทยาวรกุล นายยุทธชัยพลขัน นายบริพัตรคูหะเปรมะ นายดุสิตลิ้มศรีสกุลวงศ์ สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสุพัชชาพิกุลขาว วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต นางสาวอัชราขนาน นางสาวกันศินีหวานนรงค์ นางสาวกิรติอภิรติง นางสาวกนกพรพรชัยชนะกิจ นางสาวรังสียาสุพรวารี นางสาววราพรศรีเทา นางสาววรุณขุนอิน นางสาวจิราพรพ้นกรรม นางสาวนนทลีอึ่งแก้ว นางสาวภัทราคชาโพธ นายวัชระขุนภักดี นางสาวกลิ่นประกาวงสุกรรม นางสาวรัติการเพชรอยู่ นายพิพัฒน์วัชรินทร์รัตน์ นางสาวพนิพามลิอ่อง นางสาวอนิภากุศสมบูรณ์ศิลป์ นางสาวกัญญรัตน์อวดสันเทีย นางสาวกัญญรัตน์อวดสันเทีย นางสาวกัญญรัตน์โสมาบุตร นางสาวสรันทรมงคลชัยชนะ นางสาวนิพาพรชาวประมวลกล นางสาววิยดาไมตรี นางสาวนีรนุชพัชรโสภา